แม่ก็มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง อันนี้เนื้อปลาเนาะ ที่สาวดาล้างหั่น เอาหนังมันออกเรียบร้อย แล้วก็แช่น้ำเกลือ ล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำส้มเนาะค่ะ บ่ให้มันคาวนะ ให้เนื้อมันขาวๆ สาวดาก็สิมาสับ สับแล้วก็สิมาตำ ตำให้มันละเอียด ให้มันมุ่นๆ เนาะ แหน่ ลืมต้มน้ำไว้ ต้องต้มน้ำปลาร้าไว้ ฮะ ปากมันมุ่นพี่น้อง แล้วก็มาตำอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้อง เหลืองบ่ แซ่บๆ หมูย่างได้ใส่แจ่วบักนาว คุยจักบาด เหลืองอุ่ยหุ่ย ซิมก่อนพี่น้อง
เอามันไปถึงไหนแล้ว มาเว้าเล่นหัวมันไปได้
นี่ทุกคน สาวดาก็ มันจะเหนียวๆ แบบนี้ สาวดาก็เอาน้ำใส่นะคะทุกคน สาวดาเอาน้ำต้มใส่ ต้มที่เดือดๆ แต่ว่าไม่ให้มันร้อนสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้ามันร้อนแล้วมันจะหด มันจะหดแล้วมันจะเป็นแบบว่าเป็นสุกไปเลย อันนี้ก็น้ำมันก็ยังร้อน แต่ว่ามันไม่ร้อนมาก มันไม่ร้อนมากค่ะ มันจะเหนียวแบบนี้นะคะ สาวดายังไม่ได้ใส่ข้าวคั่วนะคะ อันนี้สาวดายังไม่ได้ใส่ข้าวคั่ว เดี๋ยวสาวดาใส่ข้าวคั่ว เพราะว่าสาวดาใส่พริกไปแล้วนะคะ ใส่ข้าวคั่วก่อน มันจะได้แบบมีสีสันนะ นี่จะออกสีแบบว่า สีก็สีไม่แดงมาก แดงมากก็น่ากลัว มันเหมือนมันเผ็ดเกิน มันข้นไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องเอาน้ำใส่อีก เพราะว่ามันข้นไป มันเหนียวไป มันก็ไม่อร่อย ถ้าไปคั่วนี่อร่อยมากนะทุกคน นี่ ชิมก่อนนะ สาวดาจะชิม ชิมก่อนว่ารสชาติมันจะพอดีไหม ถ้าพอดีแล้วสาวดาจะใส่ โอเค ใส่เกลือนิดนึง อย่าไปใส่น้ำปลานะทุกคน ถ้าใส่น้ำปลามันจะคาว มันจะคาว สาวดาก็จะใส่หอม แล้วก็มีข่านะคะ แก้คาว ข่าเราต้องสับให้มันละเอียด สับให้มันละเอียดค่ะ แล้วก็สับให้มันละเอียดแก้คาวนะคะ ปลาก่อนที่เราจะมาทำดิบแบบนี้นะคะ เราต้องไปล้างเกลือล้างน้ำส้มก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำส้มมันจะทำให้ ปลาเราแข็งตัว ให้ปลาเราเนื้อมันเด้งมันฟูนะคะ บางคนก็เขาก็ไม่รู้เนาะ แต่คนที่เคยทำเขาก็รู้ว่าทำยังไง ไม่ให้ปลามันคาวนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคน มันจะเหนียวๆแบบนี้นะคะ สาวดาก็จะเอาผัก ไปโรยใส่ พริกผัก ใบสะระแหน่ดับคาวนะคะ แต่มันไม่คาวนะคะ เพราะสาวดาใส่เครื่องเยอะ และที่เหลือสาวดาก็จะไปคั่ว นะคะ อันนี้มันยังไม่สุกนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้ จะเป็นสุกแล้วค่ะ สุกแล้วสุกแล้วนะคะ ควัน ตัว สุกแล้วก็หน้าตาจะเป็นอย่างแบบนี้นะคะ หอมมากทุกคน แต่อันนี้จะเป็นดิบนะคะ อันนี้จะเป็นสุก แล้วก็จะมีสะเดานะคะ น่ากินมาก แล้วก็จะมีต้มอีกถ้วยหนึ่งนะคะทุกคน มากินด้วยกันค่ะ ทุกๆคนมากินด้วยกันนะคะ มาเด้อกินข้าวพี่น้อง ลาบปลาลาบเหนียวค่ะ เฮ็ดลาบเหนียวมื้อคืน มามาพี่น้อง ลาบเหนียวแล้วก็ มีลาบคั่ว แซ่บอยู่เด้อล่ะ กินกันกับมากับอันมักพริกกะเหรี่ยง สะเดาค่ะ แมวเขาก็เป็นส่วนๆอยู่ ใครเคยกินในลาบเหนียวพี่น้อง เผ็ด ส้มปลาจอม เดินมาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ